เล่นกับน้องอ้วน น้องหมาสุดโปรด น้องอ้วน เหมือนแป้งโมจิเลย ขนนุ่มมาก ปกติบิวอ่ะจะชอบออกมานั่งเล่นในสวนกับน้องอ้วนที่นอกบ้าน วิ่งไล่เล่นกัน happy day สุดๆ นี่แน่ นี่น้องอ้วนเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย ยิ่งออกมารับลมข้างนอกเนี่ย happy สุดๆเลย <laughs> น่ารัก เย้ <laughs> น้องอ้วนหมั่นเขี้ยวจริงๆ
Many months later.
ตอนนี้ละสิ เบื่อจริงๆเลย ฝนก็ตก แถมยังมีโควิดอีก เบื่อจัง ทำอะไรดีเนี่ย เหงาจัง เฮ้ย ไม่รู้จะทำอะไร จะว่าไปก็คิดถึงโมเมนต์ดีๆกับน้องอ้วนนอกบ้าน ตอนนั้นสนุกจังเลย ได้เล่นกับอ้วน ตอนนี้ก็สนุก happy เฮ้ย เฮ้ย มีเกมที่พี่แพตตี้อังศุมาลินเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะ ดูน่าสนุกจัง แถมมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักเพียบเลย ลองโหลดมาเล่นดีกว่า ยิ่งเล่นยิ่งเปิดระบบเยอะ สัตว์เลี้ยงสามารถพัฒนาร่างได้ด้วยอ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนดูดิ ดูน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารัก น่ารักไหมครับ เฮ้ยเกมนี้หนุกอ่ะอ้วน อยู่บ้านก็สนุกได้เนาะ เฮ้ย น่ารัก ทุกคนบิวบอกเลยนะว่าบิว happy มากๆเลยเวลาได้เล่นเกมนี้ ได้ feel เหมือนออกไปเดินเล่นชิลๆกับน้องอ้วนที่หน้าบ้านนอกบ้านเลยนะจ๊ะ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยเล่นเกม Cloud Song ก็สามารถสนุกไปกับสัตว์เลี้ยงในเกมได้เลย ระหว่างที่กำลังลมหนาวเหงาๆแบบนี้ ติ๊งนองนี่ไง สัตว์เลี้ยงน่ารักมากเลย น้องพัฟฟี่ ฮัลโหล น่ารักอ่ะ โอ้ยสนุกอ่ะ เกม Cloud Song เกมแนว MMORPG อุ้ยที่พี่แพตตี้อังศุมาลินเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอุ้ยอะแต่ไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์นะจ๊ะที่เท่านั้นที่เจ๋งอ่ะ เพราะว่าระบบเกมอ่ะยังเก๋มากอุ้ยเพราะเขาสามารถพัฒนาร่างสัตว์เลี้ยงของเราได้ถึงขั้นทาสน้องหมาน้องแมวเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ อุ๊ยแถมยังมีระบบสุดคูลอื่นๆอีกมากมาย เช่นระบบ PVP PVE อุ๊ย ระบบแต่งงาน ระบบสัตว์ขี่ระบบแฟชั่น ระบบกิลด์เป็นต้น ถ้าอยากลองนะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยจ้า เพราะเขากำลังจะเปิดบริการในประเทศไทยเร็วๆนี้ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะจ๊ะ โอ๊ยน่ารักอ่ะ สนุกอ่ะแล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 ะ ทานน้องหมาน้องแมวห้ามพลาดเด้อ
เมืองเมฆ เมืองที่ลอยอยู่เหนือฟ้า ท่ามกลางเหล่าเมฆและหมู่ดาว เป็นที่ที่เหล่าสกายวอล์กเกอร์และคู่หูอยู่กันอย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง เหล่าปีศาจได้บุกรุกและสร้างความโกลาหลขึ้น ร่วมปกป้องและคืนความสุขให้กับอาณาจักรเมฆใน Cloud Song
อย่าลืมไปโหลดกันนะ